สวัสดีครับ FC ศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้เราเตอร์ในการตีร่องนะครับ โดยเฉพาะการตีร่องไปหลายๆร่องเนี่ยบางที 20-30 ร่องนะครับ เกิดไปเสียร่องสุดท้ายเนี่ยงานเราก็จะเสียหายนะครับ แต่วิธีเนี่ยคือต้องอาศัยจิ๊กช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสผิดพลาดเนี่ยแทบจะ 0% เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ดื่มสุรานะครับในขณะทำงานนะครับ ก่อนไปรับชมวิธีการทำจิ๊กตัวนี้นะครับ ขอร้องคิดว่าขอร้องเถอะนะครับ คิดว่าขอร้องเลยนะครับ ช่วยกดและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อันนี้เราก็หาไม้อัด 4 มิลนะครับ ส่วนความกว้างเราเผื่อไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตัดที่หลังนะครับ แล้วก็เอาไม้หาเป็นไม้ซอยนะครับ มันจะได้ตรงกว่า เอาเมลามินมาซอยหรือไม้อัดมาซอยก็ได้ครับ อันนี้ผมใช้ 12 มิลนะครับ เราก็จะยิง เข้ากับตัวไม้อัด 4 มิล เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเราเตอร์มาทาบ เพื่อที่จะหาระยะนะครับ มาไปที่ด้านหัวนี้ก่อนนะครับ ก็เอาไม้ทาบเลยนะครับ ติดเส้นไว้ แล้วก็ไป ทาบด้านปลายนะครับ ติดเส้นไว้ เราก็มาใส่กาว แล้วเดี๋ยวเรายิงตามเส้นดินสอนะครับ ลองเอาเราเตอร์ลอง ลากดูก่อนนะครับว่าติดขัดไหม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดส่วนที่เกินนี้ออกก่อน ต่อไปเราก็เลือกดอกที่เราจะซ้อนะครับเป็นดอกกัดตรงพอดีว่าผมไม่มีดอกเราเตอร์เป็นดอกที่ใช้กับทริมเมอร์นะครับซึ่งขนาดเล็กกว่า แต่ตัว เวลาที่เราซื้อเครื่องเราเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีตัวปอกมาให้นะครับเป็นตัวเสริมนะครับ เสริมเข้าไปอย่างนี้ชั้นหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปใส่ในตัว เครื่องของตัวเราเตอร์ได้ครับก็จะใช้งานกันได้ อย่าลืมนะครับการที่จะใส่ดอก หรือถอดดอก ก็ให้ดูที่ปลั๊กนะครับให้ถอดปลั๊กออกก่อนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งดอกให้กัดไม้ตัวนี้ทะลุก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีการใช้งานครับ เราจะเซาะร่องใบบนไม้นี่นะครับโดยที่10 เซนเซาะครั้งหนึ่ง10 เซนเซาะครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ติ๊กไปเลยนะครับ สองด้านเลยนะครับบนล่าง ถ้าเรากันตัวนี้เคลื่อนนะครับเราก็เอาปืนยิงล็อกไว้ก่อนยิงไว้สัก2ตัวพอนะครับ แล้วเอาไม้นะครับที่มีความหนานะครับ เท่ากับตัวชิ้นงานที่เราจะเซาะ วางประกบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จิกเรามาทาบไว้ แล้วเราก็ยิงจิกเราล็อกไว้กับตัว ไม้นะครับ ครับเวลาเราใช้งานเราก็ เลื่อนได้ง่ายนะครับ เราก็เลื่อนไปตำแหน่งที่เราต้องการตีนะครับก็คือเส้นดินสอเราก็ให้อยู่ที่เราติ๊กไว้ให้อยู่ตรงกลางร่อง พอร่องต่อไปเราก็เลื่อนจิกมาที่เส้นนะครับ นะครับเราก็จะได้งานที่โอกาสผิดพลาดเนี่ยแทบจะน้อยมากเลยนะครับที่ว่าเส้นมันจะคดนะครับ